อ่ายินดีต้อนรับสู่เกม Dead Space สองนะครับ ตอนนี้ก็ part ที่สี่แล้ว อ่า เอาละลงลิฟต์ไม่มีอะไรมากครับ นี่เรามีเปิดเสียพลาสมาคัตเตอร์แล้วเฮ้ยเจอเด็กยิงแม่งเลย อืมหัวขาดเลยเป็นไงล่ะ
This crazy guy who keeps contacting me. I saw him back at the hospital.
อืม
Nolan Stross. He was a patient in the project, just like you.
Yeah? Well, why was he there?
โหนี่ครับ เจอเท
What does he want?
He's a psychopath, Isaac.
คครับ เทค อะไรไม่รู้ไม่รู้เรื่อง
Stay clear of him.
ไม่ไม่เปิดไม่เปิด
He murdered his own wife and child.
นี่ครับนั่นเขา ไนกี้โอ้โหไนกี้หรือพูม่าวะช่างมันเถอะไม่สนใจ เอาละครับเราจะตามเนื้อเรื่องต่อนะครับอุ้ยตกใจ อืมที่นี่ก็กว้างดีนะ เฮ้ยเฮ้ยน้ำมันเงินโอ้โห ได้เครดิตฟรีๆนะครับปึ๊บอืมเราต้องไปปั๊มไลท์ให้เขาหน่อยแล้ว เทคอีกแล้วอ๋อได้อะไรมาวะเนี่ยนี่เทคของจริง อ๋อนอ แบบหนึ่งของแฮกเกอร์ปึ๊บอืมจะจะแฮกสักหน่อยมาอ่านโอ้ย กดผิดตลอดเลย อืมอะไรเนี่ยฮะโอ้มันยุ่งยากอะไรขนาดนี้ฮะง่ายจะตายยังไม่ถึงสามวิเลย อ่ะกดลิฟต์ อืมระวังหลังหน่อยเดี๋ยวเจออาเบะ <laughs> พอที่เราเจออาเบะไปจะร้องไห้
Dana, I thought you were routing me to residential.
<laughs> อ่ะ
This looks like a Unitology recruitment center. Am I still on track?
Yes. There's an old maintenance access point in there that'll take you through the waste disposal system and into the Cassini Towers. Stay sharp.
โอเคไดน่าเขาจะให้เราไปหาเขา ที่โบสถ์ โบสถ์ยูโทโลจิสอ่ะ นั่นแหละที่เราต้องไปหา ก็นะเฮ้ย โอ้โหระเบิดหนองสิวตายแล้วยิงแม่งคนแรกเลยนี่โอ้โหตายคนเดียวครับเด็กผี นี่ตบแม่งเลยอ้าวไม่ตายอีกอืมตายไหมอืมกูตายด้วยเด็กนี่แหละอ่ะตายด้วยเศษเด็ก นี่เศษเด็กกูโหดป่ะ อืมอ้าวชิบหายแล้วดิโอ้โหมาเป็นฝูงเลย <laughs> โอ้ยกูเกลียดเด็กโดยเฉพาะเด็กผี เข้ามาต่อยแม่งเลยโดนด้วยแลกเลือดไม่เป็นไรครับคุ้มอยู่นี่รังแกเด็กหน่อย ไอเด็กเวนนี่ผลักแม่งเลย ได้พอส ได้พอสอาร์เมอร์มาด้วยโอ้โหคุ้มคุ้ม ต้องขอลิ้น เอ่อมีอะไรไหมของอุ๊บอ่าเก็บไปแล้ววะลูกกระสุนปืนมั้งช่างมันเถอะ เออสู่ความมุ่งหวังอันไกลพ้น <laughs> เออ ก็สวยดีนะครับกราฟิกของเกมนี้ก็ถือว่าโอเคละก็ไม่กินมากก็ไม่น้อยไป อืมดูสิ อืม ไปมุดท่อ เป็นช่างแอร์ครับ แต่ผมไม่เล็กนะครับ จุบุจุบุ <laughs> อ่าแล้วก็ต้องมามุดท่ออีกแล้วอุ้ย ยุ่งยากจริงเลยพวกนี้ อืม ลงมาแฟบพับอ่า วาย โอ้โห ย่ำแย่ทีเดียวสภาพที่นี่อ่ะช่างมันเถอะเก็บของ อืม เราต้องมารูทของที่นี่ อุ้ยตกใจ อะไรวะ
Okay. Whoever sees this, listen up.
อืม
You can use kinesis to pull blades off
อืมไม่สนใจดีกว่าครับ
back at them. Watch.
มันไม่มีสำคัญอุ้ย ตายยังวะ ตายแล้วใช่ป่ะ เอาไปต่อครับมันตายแล้วล่ะ อ่าฮะโอ้ยเสียงดังจริง แหมเสียงอะไรจะดังขนาดนี้อุ้ย อืม นี่กดตุ๊ดมาให้ อ่าค้างเลย <laughs> สะใจโว้ยอ่าเราจะมาอัปเกรดปืนนะครับ อืมขออัปเกรดหน่อย อืมเพิ่มเลือดหน่อยก็ดีนะ เออแล้วก็อัปเกรดปืนนะขอยิงหนักๆยิงเดียวตายอ่ะ อ่าเอาแบบนั่งยิงแบบปุ้งบอสตายห่าเลย <laughs> ทำอย่างนั้นเล่นๆเถอะ อ่าชูก็เข้าให้เฮ้ย นั้นมีของนั่นไง เอาอะไรเอาดี อืม อืมคิดหนักเลยเนี่ยอ่าเอาไอ้ Stasis Pack ออกแล้วกัน อ่าเออ เก็บก็ให้อ่าไปต่อ Let's lock อ๋อเดี๋ยวจะช้าโอ้โหพระเอก เอ็ม วี เฮ้ยโอ้โหไม่น่าวิ่ง อันนี้ยิงแม่งนี่แหละนี่แหละเป็นไงล่ะตายหรือยังเออเฮ้ยโอ้โหมึงเป็นใครไม่รู้จักกูหรือไงกูคือบอส Ganso Utk จำเอาไว้นะ อ่าแค่นี้เหรอเจอระเบิดหัวสิว ทำไงดีระเบิดหัวสิวไม่อยากเป็นลูกสุดเนี่ยตาย อืม ระเบิดสิวแม่งเลยเอ้ยโอ้โหจะทิ้งเครดิตไปทำไมวะ อือหือตายแล้วใช่ไหม เออไม่มีอะไรแล้วล่ะ อ่ะ นี่ขอกระทืบซ้ำหนึ่งทีแม่งทำกูหลอนอุ้ยเสียงนี้ไม่น่าไว้ใจ อาจจะมีบางอย่างก็เป็นได้ อืมแบบหนึ่งฆ่ายุงก่อนยุงมันกัดจริงๆอืม ฮึบบินได้ครับ อ่าคนเราบินได้คนไทยบินได้วุชอะไรวะ เฮ้ยก็ไม่วุชเออ เออไม่มีอะไรละ นะ ไม่มีอะไรหรอก เออพาหลอนตลอด อืมใครทักมา อืมเอาเข้าไป อืมไปทางไหนแล้วเนี่ยไปไม่ถูกแล้ว อืมดูของหน่อยสิ อืมไปทางนี้ป่ะไม่ใช่มั้งทางนู้นเออ เราไปทางนู้นก่อนดีกว่า ตุ๊ดก็ให้ ชาเออุยตกใจหมดเลย <laughs> อย่าแกล้งกูอย่างนี้สิเอ้าโอ้โห power note อืมทิ้งมันไปเราไม่เราไม่มีปืนนี้เอา main pack small pack เออ small med pack อ่าอันนี้ก็นะสุขว่างๆ <laughs> เก็บไม่ได้ช่องมันน้อยจริงๆนี่ ยามจำเป็นแม่งไม่เคยมาให้ไอ้ยามไม่จำเป็นเนี่ยแม่งเอามาจังเลย อืมอ่าบินต่อครับเปิดประตูโอ้โหแบบเป็นก้อนเลยเว้ย ไป แล้วก็เปิดชักโครกนะครับเรียบร้อยนะครับมันก็จะบินเข้ามาชนเรา เราอาจจะเจ็บก็ได้ถ้าเราโดนมัน ฝ่าย เออพยายามนิดนึงถึงแล้วเออรอดแล้วไปต่อเลยพี่น้อง อืออืออือ อ่าเอออุ๊อ้าว เฮ้ยไฟดับ เฮ้ยไม่ตลกนะเฮ้ยไฟดับเนี้ย ทางนี้ใช่มั้ย มึงบังคับให้กูมาใช่ไหมกูกลัวนะ รู้ไหม ถ้าหากเป็นซอมบี้กูไม่กลัวนะถ้าเป็นไอ้พวกนี้กูกลัวเออโอ้โห มันโผล่มาแล้วนี่ยิงแม่ง นี่แน่ตาย <laughs> อ่อน <laughs> นี่มันเราเล่นกับกูเหรอฮะ อ่านี่อะไรเนี่ย power cell เอาไปยัดกับสวิตช์อะไรอ๋ออันเนี้ยดึงออกดึงไม่ได้อ่ะออกก็ได้วะ อีต่อยแม่งเลยมาดิเฮ้ยกูสู้นะ <laughs> ความจริงแล้วผมไม่สู้นะครับ อ่ะ อือหือ อืมทำลายข้าวของเริ่มถนัดกูละอือหือทำลายข้าวของ โอ้โหมีของดีเอ๊ะต้องโยน ซ่องสละ สลับเมนแพ็คเป็นหนึ่งอัน ปึ๊บเอาของขึ้นมาอือไปกัน อือหือมันลุกขึ้นมานี่กูหายแล้วเนี่ย อ่ะลงลิฟต์ อย่าเข้ามานะมึงมึงเข้ามาเดี๋ยวกูจะกลัวให้ดู รอฉันรอเธออยู่แต่ไม่รู้จะมาเฮ้ยโอ้โห power note แน่ อ่าฮะอ่าฮะโอเยอุ้ย บ้านใครโอ้แฮก เด้อโอ้ไอ ขี้กระจายอืม ดี ใช้ขาแม่ใช้ต้นขานี่แหละระเบิดขี้ โอ้เอาหัวแม่งนี่แหละสะใจที่สุด no โอ้ นี่เนี่ย ตาย เออมีแนวโน้มว่าตรงนู้นจะเจออีกรอบ อ่ะแป๊บนึงขอเสียงเพลงแป๊บ อ่า นี่เนี่ย no อีกแล้ว อืมเมื่อกี้ผมเห็นนะไอ้นั่นนะแอบนอนอยู่ อืมอันนี้เอารถไฟชนแม่งเลยชนทีเดียวตาย เอ้ยแหกนี่ลุกขึ้นมา อืม นี่แหละอ่าเป็นไง โอ้โหลายลายแพ็กเอามาไหม no แม่งเพียบเลยคราวนี้ เอาไงนี่แหละเอาไว้เอาไว้ไอ้ฝาถังขยะนี่แหละ อาวุธดีที่สุดในสามโลกแน่นอนครับเอาไปขายพวกกระจอกอย่างนี้ อย่างนี้เอาเฮ้ยชิบหายแล้วเอาแขนไปเอาเอาไปอืม หมดแล้ว <laughs> หมดสักที นี่กระทืบแม่ง นี่กระทืบแม่งเลยแทงกูกลัวเฮ้ย โอ้ยโอ้ย มันคงไม่หลอนแบบ part หนึ่งนะ อ่าไปทางนี้แหละครับ อืมอุ้ยนั่นมัน red marker นี่วะ มันมาจากภาคแรก แต่ฉันทำลายมันไปแล้วนะ อืมทางนั้นน่าจะไปได้ก่อนอื่นสำรวจหาของ อ่ะ อ่ะไม่มีเอ้ยอะไรอะ อะไรวะ มึงต้อง ยอม ยอมมอบชีวิตมาเลย เพื่อแกจะได้มีชีวิตที่ดีขึ้นไม่น่าใช่แล้วล่ะ <laughs> นิโคจ๋า เก็บไปนิโค
Nicole's dead.
นิโคตายแล้ว
You're not really here.
แกมาไม่ใช่ไม่ใช่ตัวจริงหรอก อ๋อ อ๋อนิโคหายไปแล้ว เมื่อกี้ครับเป็นภาพหลอนนะครับมาจากผลข้างเคียงของ marker สีแดง ซึ่ง อุ้ยหลอนจริง เสียงชักโครกกดเอง ซึ่งแน่แน่นอนครับว่า ไอ้การทำลาย marker สีแดงไปแล้วมาหรือเรียก marker พูดง่ายๆอุ้ย ไม่น่าไปอย่างนี้ละ อือหือ ลำบากลำบนจริงเลย อืม โอ้โห
Dana, Tiedemann soldiers have found me. They're tracking me in some sort of gunship.
You're almost here.
อือฮึอือฮึอ๋อติด
Hurry!
เวรละ เร็ว เออ รอดแล้ว แพน อู no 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 แขนมันกระทืบหัว นี่ตายทันที อย่าโผล่มาอย่างนี้อีกนะ อุ้ย ตายยัง ตายแล้ว เราต้องสละ small pack อีกแล้ว เอาไปเลย เออสละ อ่า เอา medium med pack มา ทางนี้ไม่น่ามีอะฮะ อืม ลงลิฟต์ซะ อืม โอ้โห แม่งตามมา แม่งดราม่าใส่กูแล้วมึงฮะ อืม อืม เจอจุด save แต่เราไม่ save อืม เช็คหน่อย มีอะไรไหม มี <laughs> วิ่งไปต่อ อืม ทางนั้นสินะ อ่า ใช่แล้ว เสียง ไม่เชื่อยิงแม่ง อืม อืม ตายไหมไม่ตายหัวหลุดแล้ว โอ้โห คน คนหนังกระเลดมายิงโอ้โหสู้ยิงแม่งเลย อืม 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 ตรงซิวยิงแม่งเลย ตายอ่อนมาก โอ้เสียงอะไรแวงโน้ ยิงเลยอืมแข็งพูดไม่ก็ดีแล้วเสียเวลามาเอาตรงนี้อีก นั่นเลยโอ้โหอีกอีกเป็น โอเคครับพี่สาว นะบายหน่อย โอ้ ลูกกระสุนพลาสมาโนซอสแพ็กอืม เสียดายไม่มี ไม่มีช่อง อืม ได้อะไรวะมองไม่ทันอืมมันก็สีดำตัวเล็กๆน่ารัก อะไรเอ่ยอืม ปืนเจียวลิงครับแต่ผมมีแล้วในคลัง ซึ่งยังไม่ได้ซื้อ อุ้ยมีเงินด้วย อะไรวะยาอิชิมุระนี่วะ มาได้ไง อ่ายาเล็กน่ารักซะด้วย อืม สงสัยต้องหาซื้อ มาใส่ที่บ้านแล้วล่ะหน้าตาหล่อเหลามาก <laughs> เละ นะ อะไรแวะกดได้ไหมอุ้ยกดได้ด้วย อืม อ๋อที่นี่คือสถานที่ที่ได้เล่าประวัตินะครับ ของ Unitologist แล้วก็ Marker เกี่ยวกับเรื่องพวกนี้แหละ ซึ่งผมก็จะเปิดเปิดลงข้ามๆเลยแล้วกันนะ ถ้าใครรู้ประวัติก็นะ เราก็รู้กันอยู่ อืม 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 อืมเกิดอะไรขึ้นหนีก่อนหนีก่อนเกิดอะไรขึ้น นิวใครยิงวะเนี่ย
It's Tiedemann! He's found you! Into the church, hurry!
อ๋อเหรอเหรอเหรอเมื่อกี้นะครับ ไอยานรบนะครับ ของพวกไทยไม่ส่งมานั้นเจอเราแล้ว
Church of Unitology? Why here?
อืมเราก็จะ
It's one of the few places on Titan Station that Tiedemann can't monitor.
แน่นอนครับ search หาเป็น loot ของก่อน อืม
Separation of church and state.
loot หาของแล้วก็
No, Dana, we shouldn't be in here. This is the last place we want to be right now.
แล้วก็อัป เกรดอาวุธ นะนิดหน่อยเอง
My brother died trying to rescue you. This is important.
อืม
This'll work.
ทางนี้ใช่ปะอ่าใช่
I'm in a safe room at the top of the church.
ด้วยโอ้โหนี่มันใช่ เลยครับ
Meet me there, okay?
<laughs> ที่พักแน่นอน อืมขออัพเลยปืนจะติดไฟแล้ว ติดไฟแล้ว ติดไฟแล้ว ทีนี้แหละ พอแหละปืนติดไฟยิงตายแน่นอน อืมอะไรเนี่ยหน้ากากอะไรเนี่ยจูบาก้าอืมตีแม่งอืม drop ดิ จะรูท <laughs> รู้แล้วเอามาขาย อืมขายแล้วโอ้โหไม่คุ้มเลยแมนแพ็กกูหนึ่งพันบาทราคาเท่ากันเละ no เก็บเงินดีกว่า ทางนี้ยิ่งจนๆอยู่ อืม <coughs> อืมอ่ะทางนี้แหละ ปุ๊บชุบอ๋อที่ไหนแล้วเนี่ยอืมอุ้ยรูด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 แอบแหก no อืมสโลว์แม่งก่อน แล้วก็ยิงแขนแล้วก็อืมเรียบร้อยกูไฟกูอะไฟกูอะ ตกใจหมดเลย อืม อืม
Isaac, now you see the symbols too. They mean something.
Strauss. Yes, I see the symbols.
We are a threat to them. I know it. We have to work together.
Work together? Who's them? You mean Tiedemann? Strauss. Work with me, Strauss!
อืมสตอร์บอกนะครับบอกว่าถ้าหากว่าความจำเรากลับมาเราจะเห็นสัญลักษณ์แปลกๆซึ่งมันก็คือสัญลักษณ์ของ marker นั่นเอง อืม อืมงั้นก็ ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับ อ่า เจอกัน part หน้า subscribe ให้ผมด้วยนะครับ อ่า จบคลิปแต่เพียงเท่านี้แหละ สวัสดีครับ